จังหวัดนนทบุรีประชุมเตรียมหารือจัดสถานที่สอบ TCAS สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เปิดเป็นสนามสอบพิเศษ ในวันนี้ที่ห้องประชุมชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายราชัน ซุ้นหั้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมพร้อมสถานที่ในการจัด TCAS สำหรับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เปิดเป็นสนามสอบพิเศษ โดยในเดือนมีนาคมระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นฤดูกาลแห่งการสอบ TCAS แกต และ แพท เข้าสถาบันอุดมศึกษา แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการวางมาตรการในการจัดสอบอย่างเข้มงวดตามหลัก วี ยู ซี เอ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ซึ่งจังหวัดนนทบุรีได้มีมติจัดสนามสอบพิเศษที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยผู้เข้าสอบ ผู้จัดสอบ และบุคลากรทางการศึกษา ต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด สำหรับจังหวัดนนทบุรี มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่จะเข้าสอบในระบบ TCAS จำนวน เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และมีการคาดการณ์ว่ากรณีผู้ติดเชื้อร้อยละห้าของนักเรียนที่เข้าสอบ โดยจังหวัดจะมีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมสถานที่สอบพิเศษ TCAS ให้มีการจัดห้องสอบเป็นสัดส่วน แยกกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และกลุ่มผู้ติดเชื้อ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตาม การจัดสนามสอบจะมีกำหนดการใช้ห้องสอบขนาดใหญ่ มีอากาศถ่ายเท เพื่อให้สามารถเว้นระยะห่างโต๊ะสอบ สอง เมตร ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ส่วนผู้คุมสอบต้องสวมชุด พี พี อี หรือใช้กล้องวงจรปิดในการคุมสอบเพื่อลดการติดเชื้อครับ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน